ฟิโน่ไหลมาลูกนี้ซาร่าทางขวาทางขวามีนาบีเกต้านิ่มๆเลยลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โห
โอ้โหลิเวอร์พูลก็ใช้โอกาสแรก
เมื่อเสียท่านี่ก็บอลมาถึงมาถึงอสุดาอาโนเปิดมาเสาสองแล้วเป็นโชต้าเข้าฮอสครับโอ้โหถ้าไม่มีธงนี่ก็จะสองศูนย์เพราะว่าดิโก้ดิโก้โชต้าให้ซาร่าติดบล็อกกระชอกมามีนาบีเกต้าเปิดแล้วให้ซาร่าโอ้โห โอ้สามศูนย์แบบไม่น่าเชื่อครับพยายามจะฝ่ามีตัวเติมมาโลสั้นให้ให้ถึงโชต้าแทงต่อโมซาร่าโอ้โห โอ้สี่ศูนย์ครับ
ให้โมซาลาห์เล่นเสาแรกได้ โอ้โหเนี่ยครับไป
กับลิเวอร์พูลเทเลสั้นใส่ก้อยใส่ก็ทะลุให้กับโมซาร่าหลุดมาของทางโมซาลุ้นแฮตทริกลูกนี้แล้วก็แฮตทริกจริงๆด้วยโอ้โหห้าศูนย์เลยครับ
โอ้โหตัวต่อตัวกับ ทาง ดี เค อาร์ เข้าไปได้
เป็นซาร่ากับเทรนต์ บอยซาร่าเลยครับซาร่าเปิดมาที่หลุยส์ดิอาสก็หนึ่งศูนย์เลยครับของลิเวอร์พูลโอ้โห
อเล็กซานเดอร์โน วิ่งทะลุขึ้นมาครับแล้วส่งเสียงกันดีนะครับอเล็กซานเดอร์โนปล่อยให้ซาร่าครับ
ยาสดองขึ้นมา มาเน่บ้างหักข้อไปหาหาทางโมซาร่าสองศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โหสวยสุดๆเลยครับการประสานงานลูกนี้ทีมเวิร์คครับแล้ว จังหวะโจมตีเนี่ยครับ โอ้โหมาติปที่ก็ขึ้นมาช่วยเคาะทำลายแนวรับ
ข้างในไปแล้วครับโรซันออกให้ดิอาสลุยดิอาส ย้อนมาที่มาเน่โอ้โหสามศูนย์นิ่มๆเลยครับ
ยิงได้อีกแล้วครับมาเน่ครับ พาสวนมาครับหลุยส์ดิอาซมองหามาเน่แล้วโอ้โหตวัด
กับลิเวอร์พูล โชต้า แทงมาให้โมซาร่าได้ลุ้นที่จะต้องสี่ศูนย์แล้วจนได้เลยครับโอ้โห
ลูกนี้จังหวะพยายามจะแตะเข้าในแล้วโดนโรเบร์ตสันฉกนะครับ โจต้าไหลทะลุช่องสวยมากครับ